สวัสดีค่ะวันนี้บีจะมาอันนี้นะคะแกงชาอมอันนี้เป็นชาอมนะแกงชาอมใส่ปลายแห้งนะคะแล้วก็บีจะใส่นี่ด้วยค่ะเนื้อชงพยุสอด,ดอนื้อน,นอก,กรอเฮาจะน้อยพอจุกัวนะมาม้อลีเฮาจะพอจุกัวนะ้อยจะลอยเชออยียวจนะงั้นเจ๊ขวานเนาะน้อใเช็กการิจ่ะ cái <laughs> cho đo, có cho tao đuôi của hồ học sợ thì tiền máy, em nên tố tao mà hay dùng tao sử tại chỗ bia của chị tao cô chị nó sách của nó อันนี้ใส่เกลือนะอก็ใส่ของนัวต้งเจี๊ยบก็ตีวเป็นัอนะ ใช่แล้วสีมันจะเป็นแบบนี้นะน่ากินมากเราก็จะเจ้าเนื้อเสียกา้าให้ดิเ<ม>ขาเชิอปอจิ๋วก่อนมาตักก่อ